สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันนี้เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ค่ะ ในวันจันทร์นะคะ จันทร์ที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เช้าวันนี้พบกับคุณธิติกรและดิฉันณทิพย์ระดาค่ะ
ครับวันนี้เราสรุปภาพรวมการลงทุนจากตลาดหุ้นต่างประเทศกันก่อนนะครับสุดสัปดาห์ก่อนเนี่ยต้องยอมรับว่าภาพรวมตลาดหุ้นของสหรัฐมีการเปลี่ยนเทรนด์เดิมเนี่ยหุ้นเทคได้รับความนิยมใช่ไหมครับแต่ว่าจากการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยน่าจะฟื้นตัวได้อย่างมีความชัดเจนเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นในปี
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับทันทีที่วัคซีนมีการผลิตขึ้นมาก็ทำให้มีแรงซื้อในหุ้นกลุ่มอุตสาหกรรมหุ้นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับวัสดุก่อสร้างต่างๆนะครับแรงซื้อหุ้นก็ปรับเปลี่ยนหมวดกันไปสำทับด้วยความเชื่อมั่นจากการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจนะครับเรื่องของเงินเฟ้อเดือนสิงหาคมขึ้นมาอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเติมจากเดือนกรกฎาคมที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นการตอกย้ำความชัดเจนว่ากำลังซื้อค่อยๆฟื้นตัวขึ้นทีละนิดและที่สำคัญ สิบห้า สิบหก นี้การประชุมเฟดต้องติดตามกันว่าแนวโน้มนโยบายเงินเฟ้อแบบเฉลี่ยเนี่ยทางเจอโรมพาเวลจะมีการชี้แจงรายละเอียดยังไงขณะที่ในทางยุโรปนะครับก็ต้องติดตามตัวเลขอุตสาหกรรมที่จะประกาศขึ้นในช่วงค่ำคืนนี้ด้วยครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีข่าวดีนะคะ แอสตราเซเนกา นะคะ กลับมาทดลองวัคซีนอีกครั้งนะคะ ในพัฒนาการครั้งที่เรียกว่าเป็นรอบที่สาม ระยะที่สามเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ทำให้ความเชื่อมั่นกลับคืนมา เช้าวันนี้นะคะ ในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมามีการรายงานด้วยค่ะว่า TikTok นั้นบรรลุดีลแล้วนะคะ หลังจากที่นายโดนัลด์ทรัมป์ระบุว่าขีดเส้นตายเลย สิบห้ากันยายนนี้อย่างไรก็แล้วแต่ไม่มีการเลื่อนกำหนดนะคะ
ครับ
สรุปแล้วเขาจะเป็นพันธมิตรกับ Oracle นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเฉือนกับทางด้านของ Microsoft ที่เสนอซื้อกันไป
ครับ
ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจเช้านี้นะคะ ในฝากฝั่งของจีนค่ะ ที่อยู่อาศัยนะคะ มีการขยับตัวขึ้นเล็กน้อย แสดงถึงศักยภาพนะคะ เสถียรภาพการเติบโตของตลาดที่อยู่อาศัยของจีนก็ดูค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวละค่ะ ดังนั้นเช้าวันนี้ตลอดทั้งวันนะคะ ทิศทางการลงทุนของตลาดหุ้นไทยเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์ Senior Executive Vice President บริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เปียกค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่แพนพี่ตั๊กครับ
ค่ะ
พี่เปียกครับสัปดาห์นี้น่าจะเป็นหนึ่งสัปดาห์ที่น่าตื่นเต้นนะครับมีการประชุมธนาคารกลางขึ้นมาด้วยแล้วก็ในประเทศของเราเองเนี่ยยังมีเรื่องของสถานการณ์การเมืองในช่วงปลายสัปดาห์อีกเหมือนกันมุมมองการ
ค่ะ
ครับ
ลงทุนวันแรกของสัปดาห์วันนี้ทิศทางจะเป็นยังไงบ้างครับ
เอาเอาภาพข้างนอกก่อนนะครับที่
ครับ
ค่ะ
ประชุมธนาคารกลางตอนนี้ผมดูแนวโน้มเนี่ยเหมือนเขาจะไม่อยากใส่ คิว อี ลงมาในระบบครับ
อ๋อ
อืม
แล้วก็เท่าที่ตรวจสอบตัวเลขกับทางฝ่ายวิเคราะห์เนี่ย
ครับ
มันมันมันเหมือนว่า เงียบลงไปเยอะเลยนะครับเหมือนปกติเขาจะเติมเติมเติมอะไรเงี้ยทุกเดือนนะครับ
ครับ
ค่ะ
สุกสองสามเดือนนี้ไม่ได้เติม <coughs> มันเลยทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างตลาดหุ้นท
ครับ
ี่
อืม
ที่ตั๊กพูดไปเมื่อสักครู่นี้ครับ
อือฮึ
ค่ะ
ที่แผนพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยหุ้นเทคมันถูกขาย
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็เข้าไปซื้อหุ้นที่เป็นเขาเรียกว่า real real sector แทน
Real Sector อือฮึ
อืม real sector แทน อันนี้เกิดขึ้นที่อเมริกาแล้วก็แล้วก็มีบทความอันนึงบทวิเคราะห์อันนึงทางต่างประเทศที่ที่ฝ่ายวิเคราะห์แจ้งผมแจ้งมาคือ
ค่ะ
มันมีอาจจะมีการเคลื่อนย้ายเงินจากฝั่งนั้นนะครับ ฝั่งอเมริกาฝั่งโดยเฉพาะฝั่งอเมริกาเนี่ยเข้ามาในย่านอาเซียนเราเนี่ยครับ
ครับ อืม
เอ่อเขาจับตัวเลขได้ประมาณสามสิบสี่ล้านเหรียญแล้วตอนนี้แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เข้าเมืองไทยนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
พูดถึงว่าฝั่งเอเชียเนี่ยมันเริ่มเข้ามาแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าไอ้โครงสร้างตลาดจะเปลี่ยนไปคือหุ้น
ค่ะ
tech จะพักตัว
อา
หุ้น real sector จะขยับมาแทนเงินอาจจะเคลื่อนที่จากทางฝั่งอเมริกาเข้ามาฝั่งเอเชียแทน
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะ emerging market โดยเฉพาะตลาดที่มันอาจจะ underperform เราเนี่ยเรียกว่าโคตร underperform นะเราเนี่ย
<laughs> ครับ
ค่ะ เรามีความคาดหวังไหมคะ
นะครับ ก็ลุ้นอร่อยครับ ตอนนี้ไม่มีสัญญาณนะครับ แต่อันนี้เป็นข้อมูลที่เราได้มาล่าสุดเนี่ยครับ
ค่ะ อ๋อ แสดงว่าเราก็ยังดูไม่ค่อยมีความคาดหวังสักเท่าไหร่ว่าเม็ดเงินส่วนหนึ่งเนี่ยจะเจียดมาที่ตลาดหุ้นไทยสักเล็กน้อย
มีมีความคาดหวังแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นยังไม่เห็นเลยครับ
ไม่มีเลยนะ ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าดูดีขึ้นดูดีขึ้น
อืม
ค่ะ ปัจจัยที่เขาจะค่ะ
อันนี้ในประเทศเรื่องเรื่องการเมืองต่อเรื่องการเมืองนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ครับ
การเมืองผมผมโดยส่วนตัวผมคิดว่าไม่น่าจะรุนแรงเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
อือฮึ
ในความเห็นผมนะครับ เพราะฉะนั้นไม่น่าจะมีผลกระทบต่อต่อตลาดหุ้นมากนักครับ ตลาด
ค่ะ
ครับ
หุ้นก็ขอยังซึมๆเหมือนเดิมนะครับอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้า
อืม พี่เปียกคะส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะ นักลงทุนก็รอเม็ดเงินที่จะมีจำนวนลงเขาเรียกว่ามือหนักอะนะคะ
อืม
ทั้งในกองทุนทั้งในฝรั่งเนี่ยนะคะ
ครับ
เขาพอจะมีปัจจัยอะไรบ้างคะที่เขาจะคำนึงถึงแล้วก็ตัดสินใจว่าจะลงทุนในตลาดหุ้นไทยอีกรอบหนึ่งนะคะ
คือเอาตามทฤษฎีเนี่ยก็คือเรื่องผลประกอบการครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
เอาตามทฤษฎีเลยนะ
ค่ะ
ครับ
แนวโน้ม อี พี เอส
ค่ะ
อันนี้ผลประกอบการในตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็มีคนประเมินไว้อีกว่ามันผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว
ครับ
ในไตรมาสที่สองเพราะฉะนั้นไตรมาสที่สามเนี่ยมันน่าจะดีขึ้น
อือฮึ
ติดลบอยู่นะครับลบยังลบอยู่นะครับแต่อาจจะดีขึ้นไอ้ question mark อันนี้นะครับมันต้องรอเห็นตัวเลขจริงซึ่งตอนก่อนจะเห็นตัวเลขจริงในไตรมาสที่สามเนี่ยผมเห็นกองทุนเริ่มขายมาบ้างแล้วนะในอาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็แปลว่าเขาก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปมั่นใจนะครับ
ค่ะ
เอาเป็นว่านั่งดูไปสักพักก่อนนะครับตอนนี้
ครับ
อ๋อ
ตลาดหุ้นไทยยังไปไม่ได้ไกลครับแนวต้านไม่เกินพันสามนะครับ
โอ้ฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเองจากแนวต้านไม่เกิน พันสามร้อย แล้วก็เทรนด์ของตลาดหุ้นที่ตอนนี้พี่เปี๊ยกบอกว่ามันเริ่มเปลี่ยนไปตอนที่หุ้นเทคสหรัฐขึ้นมาแรงๆเนี่ยเราก็มีเกาะกระแสเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
ส่งออกชิ้นส่วนหรือว่าจะเป็นแม้แต่ร้านค้าปลีกที่เกี่ยวข้องกับสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยขึ้นมากระจายเลย
เออ ค่ะ
ตอนนี้เองผลพวงต่อตลาดหุ้นไทยในกลุ่มนี้จะเป็นยังไง
อืม
แล้วก็กลุ่ม Real Sector เนี่ยพอจะเกาะกระแสตรงนี้ไปได้ไหมฮะหรือว่ามันอาจจะไม่เกี่ยวกันโดยตรงฮะ
ได้ได้เกี่ยวกันเลยครับเราก็ลุ้นว่า
อ่าฮะ
เอ่อกลุ่มที่ตอนนี้ที่ต่อสู้ในเมืองไทยนะครับต่อสู้กันอยู่ก็คือโควิดเนี่ย
ค่ะ อืม
โควิดมีวัคซีนถุงมือยางลงอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
มินขึ้น เอ โอ ที ขึ้นมีแค่คู่นี้เท่านั้นที่ค่อนข้างสวิงไปสวิงมาตามผลกระทบทางด้านโควิดนะครับ
ครับ
ค่ะ
ส่วนกลุ่มอื่นเนี่ยกลุ่มอื่นผมเห็นเริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามาบ้างแล้วนะครับโดยเฉพาะเด่นพวก ที ยู ที ยู คือไทยยูเนียนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ซี พี เอฟ นี่ลงมาที่แนวรับแล้ว
อ่าฮะ
มีมีแรงซื้อมาทางกลุ่มไอ้พวกยานยนต์ด้วยนะครับพวกสมบูรณ์พวก อาบิโกไฮเทค
อ๋อฮะ
อันนี้ก็ลิงก์โดยตรงกับการเปลี่ยนแปลง
อืม
ของเทรนด์หุ้นนะฮะ
โครงสร้างของเศรษฐกิจโลกในอนาคตนะครับ
อืมฮึ
ค่ะ
อันนี้เท่าที่เห็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วแล้วกลุ่มหนึ่งที่ที่แบบน่าเป็นน่าเป็นกลุ่มพักเงินมากที่สุดคือกลุ่มไฟฟ้าครับ
ส่วน ค่ะ
ครับ
ถ้าไม่รู้จะเล่นอะไรนะครับเก็บไฟฟ้าไปจะเป็น
อ๋อ ค่ะ
จี พี เอส เอ่อกราฟ จี พี เอส ซี บี กิม หรือ ซี เค พี ก็ได้ ซี เคพี
ค่ะ
กราฟสวยสุดครับ
ค่ะ เห็นเม็ดเงินรอบใหม่นี้ก็เข้าไปเหมือนกันนะคะ มันจะทำให้หุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยปรับตัวขึ้นได้อย่างร้อนแรงเหมือนในช่วงก่อนโควิดไหมคะ
ไม่ครับอยู่ที่ผลประกอบการเลยครับมันแค่เป็นตัวพักเงินเฉย
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
หัวใจของของหุ้นที่จะขึ้นแรงในในอีกสักเดือนสองเดือนข้างหน้าคืองบไตรมาสสามต้องออกมาดีครับพี่แพท
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้คนไม่คนก็ไม่กล้าไม่กล้าเดาถูกไหมครับเพราะว่าไม่รู้จะออกมาอย่างไรแต่ว่าตัวไหนก็ตามออกมากกว่านักวิเคราะห์ประมาณการนะครับมาแน่นอนครับ
ค่ะ อืม
จะขาดจะขาดทุนก็ได้นะครับขาดเดิมคาดว่าจะขาดทุนหมื่นหนึ่งออกมาจริงๆขาดทุนห้าพันนี่ก็ขึ้นแรงนะครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้แจ้งไว้ก่อนจะมีสองประเภทนี้เท่านั้นนะครับ
อาค่ะ
ครับ พี่เปียกครับมีคำถามจากทางบ้านเหมือนกันนะครับ ตอนนี้กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับสารสนเทศนะครับ เกี่ยวข้องกับโทรคมนาคมเป็นยังไงกันบ้างทั้ง
ค่ะ
สาม สี่ ห้า ตัวใหญ่เลยเนี่ยฮะ
เอ่อมาแล้วซื้อได้แต่เป็นซื้อเพื่อปันผลนะครับพี่ตั๊ก
ค่ะ
อืมฮึ
อืมไม่น่าจะสวิงแรงครับ
ครับ
อืม
เป็น
มันจะ
ค่ะ
กลุ่มที่พอจะเรียกว่าปลอดภัยได้ไหมฮะ
มี
แล้วก็หวังกินเงินปันผลใช่ไหมครับกลุ่มนี้
ได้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 อินทัชนะครับเลือกเลือกอินทัชแล้วกันเพราะว่า
ค่ะ
เออดูเหมือนกระจายพอร์ตได้ค่อนข้างถือถือแอดวานซ์ด้วยถือไทยคมด้วยอะไรเงี้ย
อืมฮึ
ค่ะ
นะซื้อซื้ออินทัชได้ครับ
ค่ะ พี่เปียคะ กลุ่มสื่อสารเนี่ยนะคะ ถือได้ว่าถ้ามองแล้วคือกินปันผลเนี่ย ก็แสดงว่าอัตราการเติบโตของเขาดูเหมือนว่าจะไม่ได้ร้อนแรงเหมือนในช่วงอดีตที่ผ่านมา เวลาเราเก็งกำไรหรือว่าเราอยากจะรับผลตอบแทนนี่เราต้องมีกลยุทธ์พิเศษไหมคะ
มีครับ
อืม ค่ะ
คำนวณเลยครับว่าแอดวานซ์น่าจะจ่ายปันผลเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
เปิดผมไม่ได้อยู่มีผมอยู่ข้างนอกไม่มีตัวเลขมูลเช่น
ค่ะ
เช่นสองบาท
ค่ะ
ครับ
ถ้าราคาลงมาสี่สิบบาทก็แปลว่าได้ห้าเปอร์เซ็นต์
อา
เมื่อไหร่ก็ตามเกิดเกิดปัญหาเช่นอ่าเกิดผมยกตัวอย่างนะครับวัคซีนเกิดแบบเฮ้ยต้อง
ค่ะ
delay ไปอีกสามอีกหกเดือนเงี้ยสมมุตินะครับผมสมมุติเฉยๆนะครับ
อืม ค่ะ
หุ้นมันลงมาปุ๊บตัวที่จะเลือกเก็บคือหุ้นปันผลครับ
อา อ๋
อืมฮึ
แล้วราคาเราคำนวณไว้นานแล้วด้วยว่าถ้าเรามาที่ราคานี้เราสู้เลยครับ
อค่ะ
ครับ
อืม
วิธีเล่นปันผลเล่นแบบนี้ครับ
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายนี้อีกกลุ่มหนึ่งครับมีคำถามมากลุ่มสื่อนอกบ้านครับ Plan B วี จี ไอ เป็นยังไงบ้างครับสั้นๆครับพี่เปียครับ
ผมผมดูว่าเศรษฐกิจไทยยังไม่ฟื้นผมว่าไม่น่าสนใจนะครับโดยส่วน
อ่าฮะ
ค่ะ
ตัวนะครับโดยส่วนตัวไม่น่าสนใจยกเว้นไอ้ตัวเคอรี่ใช่ไหมครับที่เขาจะเข้า
ครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็เป็นแค่เก็งกำไรชุดนั้นอย่างเดียวครับ
ค่ะ
อืมฮึ
อา ได้เลยค่ะพี่เปียกคะ
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เปียกก็มีกลยุทธ์ให้เก็งกำไรกันนะคะ ในรายกลุ่มรายตัวนะคะแต่ว่าบรรยากาศการซื้อขายเนี่ยดูเหมือนจะขยับไปไม่ไกลละค่ะ
ครับ อืม
คือไม่ได้มองให้ตกใจ คือไม่ได้มองแนวรับที่จะลงไปลึกนะคะ
ครับ
แต่ว่ากรอบเนี่ยก็อยู่สักประมาณเนี้ย
อืมฮึ
หนึ่งสองแปดศูนย์ หนึ่งพันสามร้อย
ใช่
จุดละค่ะ
คือต้านก็คงไม่ไปไหน
ค่ะ
ส่วนหุ้นก็อาจจะเกาะเทรนด์กระแสโรคตอนนี้นะฮะที่ปรับจากกลุ่มเทคมาเป็นกลุ่มที่อิงกับเศรษฐกิจจริงมากยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ
การฟื้นตัวจากเศรษฐกิจ แล้วก็เรื่องที่เกี่ยวข้องกับหุ้นที่งบในไตรมาสที่สามออกมาดี น่าจะได้รับผลตอบแทนที่ดี
ค่ะ
แล้วก็ได้รับความนิยมจากนักลงทุนนะครับ
ค่ะ
ขณะที่หุ้นแนะนำจากรายการของเราในวันนี้นะครับไปดูกันเลยครับ กรุงศรีแนะนำ อี เอ นะครับ เอ เอส แอล แนะนำ เอ็กโก แล้วก็ เค ที บี แนะนำ ที วี โอ ครับ
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะ เรากลับมาหากองทุนทางเลือกกันนะคะ เรียกว่าลงทุนระยะประมาณระยะกลางแต่ว่ามีอัตราผลตอบแทนที่ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
เป็นกองทุนประเภท Trigger Fund นะคะ ใครอยากลุ้นสายลุ้นต้องมาช่วงหน้าค่ะ
การลงทุนใน Trigger Fund นะครับก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ทำให้นักลงทุนนั้นสามารถลงทุนโดยผู้เชี่ยวชาญ และก็มีผลตอบแทนที่ค่อนข้างที่จะแน่นอนนะครับภายใต้ระยะเวลาที่กำหนดไว้
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดนี้เองทางกองทุนบัวหลวงนะครับก็ได้มีการเปิดตัวกองทุน Trigger เก้าขีดยี่สิบเอ็ด นะครับถือว่าเป็น Trigger Fund ที่มีการประเมินผลตอบแทนไว้ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ภายใต้ระยะเวลากว่า สิบสอง เดือนด้วยกันครับ รายละเอียดล่าสุดนะครับได้รับการเปิดเผยจากคุณพีรพงษ์จิระเสวีจินดา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมบัวหลวงจำกัด หรือกองทุนบัวหลวงนะครับท่านบอกว่ากองทุนบัวหลวงได้เปิดพร้อมเสนอขายกองทุนเปิดบัวหลวง Trigger เก้าขีดยี่สิบเอ็ด หรือว่า Trigger เก้าขีดยี่สิบเอ็ด นะครับกองทุนประเภท Trigger Fund ที่กำหนดเป้าหมายการหาผลตอบแทนให้ได้ แปดเปอร์เซ็นต์ ภายใน สิบสอง เดือน เพื่อเป็นทางเลือกให้กับนักลงทุนที่มองเห็นโอกาสจากการลงทุนในตลาดหุ้นไทยที่ตอนนี้สะท้อนได้ว่าผ่านจุดต่ำสุดไปเรียบร้อยแล้ว และจะทยอยฟื้นตัวนะครับหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลาย ไอ พี โอ ครั้งแรกนะครับ สิบสี่ถึงสิบหก กันยายนนี้ในราคาหน่วยลงทุนละ สิบ บาทกำหนดซื้อขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทนะครับกองทุนนี้ก็เป็นกองทุนรวมผสมที่ไม่ได้ไปลงทุนในต่างประเทศ ตราสารที่เข้าไปลงทุนได้แก่ตราสารหนี้ ตราสารกึ่งหนี้กึ่งทุน ตราสารทุน หน่วยลงทุนกองทุนรวม เช่นกองทุน ซี เอส ไอ กองทุน Infrastructure กองทุน Property หรือ REIT นะครับ กองทุน Private Equity และหรือกองทุน อี ที เอฟ เป็นต้น ซึ่งผู้จัดการกองทุนก็จะพิจารณาสัดส่วนการลงทุนตามความเหมาะสมหรือว่าสถานการณ์ครับ
ส่วนท่านใดนะคะที่มีการลงทุนในรูปแบบของการกระจายสินทรัพย์ลงทุนในต่างประเทศก่อนหน้านี้นะคะ
ครับ
ต้องแสดงความยินดีด้วยแล้วค่ะ เพราะว่าล่าสุดนะคะบลจ.กสิกรไทยนั้นจ่ายเงินปันผลให้กับกองทุนหุ้นต่างประเทศจำนวนสองกองด้วยกันนะคะ รวมทั้งสิ้นกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทเลยทีเดียวละค่ะ โดยล่าสุดนะคะทางด้านของบลจ.กสิกรไทยนะคะ จ่ายเงินปันผลกองทุนเปิด K Global Allocation นะคะ หรือว่า เค จี เอ อันนี้เน้นกระจายการลงทุนในสินทรัพย์หลากหลายทั่วโลกค่ะ โดยจะจ่ายในอัตรา ยี่สิบ สตางค์ต่อหน่วยนะคะ และอีกหนึ่งกองคือกองทุนเปิด K หุ้น ยู เอส ดัชนี เอ็น ดี คิว หนึ่งร้อย เอ นะคะ เป็นชนิดจ่ายเงินปันผล อันนี้ลงทุนในหุ้นชั้นนำของสหรัฐเน้นในกลุ่มเทคโนโลยี สร้างผลตอบแทนให้ใกล้เคียงกับ NASDAQ หนึ่งร้อย นะคะ ดังนั้นค่ะ จ่าย สอง กองนี้ กองนี้จ่าย สี่สิบ สตางค์ต่อหน่วย รวมแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งหก ล้านบาทจ่ายวันนี้แหละค่ะ
ครับก็ยิ้มเงินออกนักลงทุนนะครับสำหรับคนที่มีการลงทุนในช่วงก่อนหน้านี้ก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นนะครับเงินปันผลที่จ่ายไปในครั้งนี้ครับมาถึงงานที่แวดวงการเงินและการลงทุนเฝ้ารอ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
บุคลากรด้านการเงินการลงทุนนะครับเฝ้ารองานนี้นะครับถือว่าเป็นการประกาศรางวัลเกียรติยศแห่งปีเลยนะครับรางวัล
ค่ะ
Money and Banking Award สองพันยี่สิบ ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบแปด กันยายนนี้การประกาศรางวัลในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการประกาศภายใต้แพลตฟอร์มออนไลน์ด้วยนะครับถือเป็นครั้งแรกที่รูปแบบงานเป็นไลฟ์บนแพลตฟอร์มออนไลน์เปิดประสบการณ์สุด Exclusive นะครับอย่างไร้พรมแดนรับยุค New Normal ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงความยินดีกับรางวัลเกียรติยศนี้ได้นะครับรูปแบบรางวัลครั้งนี้นะครับมี ห้ารางวัลด้วยกันนะครับรางวัลนักการเงินแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะแล้วก็มีรางวัลธนาคารแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลบริษัทยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยรางวัลบริษัทหลักทรัพย์ยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และรางวัลกองทุนยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผู้ชมสามารถรับชมการถ่ายทอดสดพิธีมอบรางวัลผ่าน Facebook Live ผ่านทาง Facebook ของการเงินธนาคารและ YouTube การเงินธนาคารออนไลน์ครับ
ห้ามพลาดเลยนะคะ วันศุกร์นี้นะคะ สิบแปด กันยายนค่ะ ในรูปแบบของ Virtual Life นะคะ ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนเลยแหละค่ะ แล้วก็ไปติดตามนะคะว่าสถาบันการเงินไหนนะคะ ได้รับรางวัลอะไรกันบ้างค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะ เราจะกลับมาติดตามประเมินภาพรวมของเศรษฐกิจกันนะคะ ว่าณปัจจุบันนี้ผ่านช่วงที่ถือว่าเป็นวิกฤตไปแล้วหรือยังนะคะ
ครับ
แล้วทิศทางเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไรต่อไปช่วงหน้ากลับมาหาคำตอบค่ะ ติดตามชมพิธีมอบรางวัลเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแวดวงตลาดเงินตลาดทุน Money and Banking Award สองพันยี่สิบ สิบแปด กันยายนนี้ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปทาง Facebook Live การเงินธนาคาร และ YouTube การเงินธนาคารออนไลน์
ในช่วงนี้เองหลายคนต้องกลับมาทบทวนแล้วครับการดำเนินธุรกิจการทำการค้าการขายภาพรวมเศรษฐกิจในช่วงโค้งสุดท้ายช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีจะเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
หลายคนก็มีคำถามนะครับเอ๊ะฉันจะวางแผนยังไงต่อไปดีแล้วก็โควิดเนี่ยมันจบลงเมื่อไหร่
ค่ะ อืม
วันนี้เองนะครับเราจะมาร่วมประเมินแนวโน้มเศรษฐกิจกันนะครับกับทางคุณเชาเก่งชนประธานกรรมการบริหารศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดรคะ
สวัสดีครับ คุณตั๊กคุณแพนครับ
ค่ะ ขอสอบถามก่อนเลยนะคะ ตอนนี้กำลังจะหมดไตรมาสที่สามแล้วนะคะ
ครับ
เหลือไตรมาสสุดท้ายของเรานะคะ เราประเมินสถานการณ์ภาพรวมของไตรมาสที่สาม เพื่อที่จะส่งต่อไปยังไตรมาสที่สี่ยังไงบ้างคะ
ก็ยังมีประเด็นคือจริงๆมันควรจะดีขึ้นจากไตรมาสที่สองซึ่ง
ค่ะ
แต่เดิมคาดว่าน่าจะเป็นไตรมาสที่ต่ำที่สุดของปีนะครับ
ครับ
สถานการณ์บางส่วนเนี่ยคลี่คลายลงหลังไตรมาสที่สองหลังจากการทยอยปลดล็อกดาวน์นะครับเราเริ่มมีการท่องเที่ยวในประเทศได้บ้างนะครับแต่ว่าไอ้เรื่องการแพร่ระบาดของโควิดในต่างประเทศเนี่ยแล้วก็ในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยทำให้สถานการณ์การท่องเที่ยวยังมีความไม่แน่นอนสูงนะครับการท่องเที่ยวจากต่างประเทศเนี่ยอาจจะยังกลับมาไม่ได้ในปีนี้นะครับขณะที่การท่องเที่ยวในประเทศที่เปิดเนี่ยก็ช่วยได้เพียงระดับหนึ่งนะครับฉะนั้นมันยังตัวเลขอาจจะยังไม่ได้ดีเท่าไหร่ฟื้นตัวมาได้บ้างแต่ว่ายังยังไม่ได้มากพอที่จะเปลี่ยนแนวโน้มในเชิงบวกในภาพรวมของเศรษฐกิจนะครับอันนี้ยังมีประเด็นอื่นๆเข้ามาด้วยอย่างเช่นเรื่องของประเด็นเรื่องงบประมาณนะครับแล้วก็ประเด็นเรื่องการเมืองในประเทศเป็นต้นนะครับเราก็ยังมองตัวเลขในไตรมาสที่สามและไตรมาสที่สี่ยังติดลบน่าจะยังเป็นตัวเลขติดลบสองหลักอยู่นะครับ
ครับ ครับหากเจาะลึกเฉพาะกลุ่มภาคการท่องเที่ยวครับดร.ชาวฮะตอนนี้เริ่มมีการเผยแพร่ภาพผ่านทางโซเชียลเหมือนกัน
ค่ะ
พื้นที่ท่องเที่ยวที่เดิมเคยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติพาข้ามไปด้วยจำนวนมากๆเนี่ยอย่างเช่นสมุยหรือภูเก็ตตอนนี้ยังอาการไม่ดีเลยฮะเรามีการประเมินผลกระทบยังไงแล้วก็สถานการณ์ณขณะนี้เองมันจะลากยาวไปจนถึงจุดไหนครับ
ก็ประเด็นเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยในที่สุดก็คงกลับไปในเรื่องของเรามีระบบที่จะคัดกรองหรือจะสามารถให้มั่นใจได้มากขึ้นได้ว่านักท่องเที่ยวที่เดินเดินทางเข้ามาครับจะจะมีจะไม่นำความเสี่ยงเรื่องการแพร่ระบาดเข้ามาแล้วก็ตัวนักท่องเที่ยวเองเขาก็คงอยากจะสบายใจว่าถ้าเขามาอยู่เป็นระยะเวลานานพอสมควรควอรันทีนในในในแหล่งท่องเที่ยวบ้านเราเนี่ยเราจะมีความปลอดภัยสำหรับเขาในเรื่องของการแพร่ระบาดเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
ทั้งสองด้านประเด็นเนี้ยผมคิดว่าจะสบายใจกันจริงๆก็คือต้องมีวัคซีนนะครับซึ่งตอนนี้สถานการณ์วัคซีนก็เป็นที่คาดหมายกันว่าทางอย.
ของสหรัฐเองน่าจะมีการอนุมัติอันนี้เป็นการคาดการณ์นะครับ
ครับ
ก่อนสิ้นปีนี้แต่ว่าการจะฉีดให้กับประชากรในวงกว้างได้เนี่ยอาจจะยังไม่เกิดขึ้น โดยรวดเร็วครับเพราะว่าหลายๆประเทศเนี่ย จองวัคซีนกันล่วงหน้าฉะนั้นความต้องการเนี่ยมันมีมากกว่าความสามารถในการผลิตนะครับ
อือฮึ
ค่ะ
เราคาดการณ์กันว่าวัคซีน จะมีใช้กันจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ทันในในปีหน้าครับสำหรับประเทศไทยนะครับเพราะว่า ถ้าเราดูรายชื่อประเทศที่จองไว้เนี่ยเขาจองกัน ในหลากหลายหลายร้อยล้านโดสไปก่อนหน้านั้นแล้วอย่างสหรัฐเนี่ยน่าจะจองไป
อืม
แปดร้อยล้านสหราชอาณาจักรน่าจะสองหรือสามร้อยล้านโดส
ค่ะ
กำลังการผลิตของบริษัทยาก็ไม่คงไม่พอครับ
ครับ
ค่ะ ถ้าหากว่าเราประเมินนะคะ จากภาพหนึ่งอีกปัจจัยหนึ่งที่กระทบความเชื่อมั่นพอสมควรนะคะ นั่นก็คือการนัดชุมนุมนะคะ การประท้วงที่อาจจะเกิดขึ้นรอบเนี่ย สิ้นสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะ มันเป็นประเด็นที่กระทบความเชื่อมั่นในเรื่องของกำลังซื้อ หรือแม้กระทั่งเป็นประเด็นที่ทำให้เสถียรภาพด้านการเมืองเนี่ยเป็นที่จับตาอีกครั้งหรือเปล่าคะ
อันนี้ณจุดนี้ผมว่าอาจจะยังมีผลไม่มากแต่ว่าเป็นประเด็นที่ภาคธุรกิจรับรู้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อพอดีมันมีเรื่องโควิดซึ่งเป็นประเด็นต่อเนื่องมาแล้วก็ค่อน
อืม
ครับ
ข้าง รุนแรงต่อเขาอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยมันก็ประเด็นการเมืองที่เพิ่มขึ้นก็
ค่ะ
ไม่ได้ถึงขนาดเปลี่ยนที่ทำให้เขากำลังจะเดินหน้าทำธุรกิจแล้วต้องมาหยุดลงนะครับ
อืม
ดังนั้นผมคิดว่าทุกคนตอนนี้ในภาคธุรกิจก็คงติดตามสถานการณ์ไปก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็รอดูว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไรครับ
ครับ ณ ตอนนี้เรายังคงเป้า จี ดี พี ไว้ที่ระดับเดิมไหมครับ หรือจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่อีกครั้งเมื่อไหร่ฮะ
ครับเราเราใช้ตัวเลขลบสิบนะครับเราที่
ครับ
ค่ะ
เพิ่งปรับลงมาจากลบหกเป็นลบสิบ
ครับ
รอบประมาณการของเราเป็นรายไตรมาสดังนั้นอีกทีน่าจะช่วงปลายปลายปีนะครับ
อืม
ช่วงปลายปีเราก็น่าจะเห็นภาพชัดขึ้นสำหรับ ตัวเลขปีหน้าครับฉะนั้นตอนนี้ก็ยังยืนที่ยังน่าจะเป็นลบสิบอยู่ครับแล้วก็รอที่จะ มีมุมมองสำหรับตัวเลขของปีสองห้าหกสี่ครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณดรมากเลยค่ะ
ยินดีครับ
สวัสดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ ก็เชื่อว่าหลายๆท่านนะคะ
สวัสดีครับ
อือฮึ
กำลังติดตามล่ะบรรยากาศการลงทุนหรือแม้กระทั่งตัวเลขอัตราการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจไทยนะคะ
ครับ
ปัจจัยเดียวที่มีอิทธิพลมากที่สุดนะคะ เหนือทุกสิ่งทุกอย่างนั่นก็คือเรื่องของโควิด สิบเก้าอืม
ใช่ ถ้าเกิดวัคซีนมีการพัฒนาออกมาจนสามารถใช้ได้อย่างแพร่หลายนะครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่การท่องเที่ยวเท่านั้นเศรษฐกิจคู่ค้าน่าจะเริ่มกลับมาฟื้นตัวได้
อ่าใช่ค่ะ
ความเชื่อมั่นคำสั่งซื้อจากต่างประเทศกำลังซื้อที่มันกลับมาฟื้นขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
น่าจะทำให้เศรษฐกิจหลายภาคส่วนของไทย
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วพึ่งพิงต่างประเทศกลับมาฟื้นตัว
อืม ใช่ค่ะ ทั้งท่องเที่ยวแล้วก็ส่งออกนะคะ
ครับ
ดังนั้นช่วงนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุน
ครับ
หรือแม้กระทั่งผู้ประกอบการธุรกิจนะคะ พรุ่งนี้กลับมากระชับพอร์ตการลงทุนกันอีกครั้งค่ะ สิบโมงห้านาทีเป็นต้นไป วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ